สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแบรนด์ดังส่งรองเท้าสตั๊ดตัวท็อปให้ทีมโรงเรียนคอนสวรรค์มูลค่ากว่า แปดหมื่น จากกรณีข่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาเกิดเหตุโจรขโมยรองเท้าสตั๊ดทีมฟุตบอลโรงเรียนคอนสวรรค์ยกทีมก่อนแข่งขันนัดสำคัญทำให้นักฟุตบอลโรงเรียนต้องถอนตัวขอแพ้บายในการแข่งฟุตบอลระดับจังหวัดเหมือนถูกตัดอนาคตตามที่เสนอข่าวไปก่อนหน้านี้นั้นหลังเป็นข่าวดังร้านอาริร้านขายสินค้าฟุตบอลชื่อดังได้ทราบข่าวและยื่นมือช่วยเหลือโดยคุณธเนศโคสิทธิวุฒิโสพลรองประธานฝ่ายการตลาดแบรนด์อาริได้ส่งทีมงานไปมอบรองเท้าให้กับทีมฟุตบอลโรงเรียนคอนสวรรค์ถึงจังหวัดชัยภูมินายธเนศเผยว่าอุปกรณ์ฟุตบอลที่มอบให้นั้นเป็นรองเท้าตัวท็อปทุกคู่มูลค่าราว แปดหมื่นห้าพัน บาทโดยเป็นรองเท้าสตั๊ด Adidas Predator Sapphire แปด สี่คู่และ Adidas Copa Sense สี่คู่รองเท้าวิ่ง Adidas Ultra Boost หนึ่งคู่และถุงมือผู้รักษาประตูอีกหนึ่งคู่ซึ่งทั้งหมดปักชื่อของน้องทุกๆคนที่โดนขโมยรองเท้าไปเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับพวกเขาเพื่อจะได้ลงแข่งขันในโอกาสต่อๆไปด้วยท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ